ตาก็ดีกวันดจ้าเรียบเรียนร้อยก็คือทาเพ่นแหงพี่น้องกแบบันด้เบียร์ลาาเบียร์คนจริงใจอันนี้ก็จะมัดเด็กเนี่ยพี่น้องก็เหล้าเพ่นแหงอันจะประมาณนี้ เก่าด้อยโพกระดองสอยอีกแล้วพี่น้องกา้สวัยดีว่าสุขุสุขคุเนาะก็คือตอนนี้สร้างพคนกับจะปักลักพี่น้องก็คือจะเด่งเสืออเนาะเกียมปักลักเกียมที่แบบบอกง่ายอ่าอีกสร้างสร้างสองคนหจะอยู่พี่น้องเพราะว่าจะห้าสร้างอีกคนหนึ่งเขาไปในเมืองเนาะก็คือว่าจะแผกใจยังให้ได้เดียดกันใหม่ก่อนพี่น้องกลามาจังมาเบิรงนดองกันเนาะพี่น้องเนาะเอาคุดคุมเพราะว่าต้องคูดก่อนละเอาเศร้าลงละฮาจะเทเนาะพี่น้องเท่แล้วกันสร้างก็เอื่อทอข้ามในได้พี่น้อง เราเบิ <łość> Harriet, <haz> ่งน้ำกันพี banks, ่น้องดู่น้ำกันเพ่อให้กำลังใจนสกยนีษเด้อพี่น้องเบิ่งพอกระหันขนาดนะพี่น้องเลยหันขนาดเพิ่นนะมาเบิ่งน้ำสั่ง เป็นจะตอกลักไปก่อนพี่น้องจะเน่งไปก่อนเนาะจะได้กล้าถือโมเสนกะกะบ่ถือพี่น้องเลยเนี่ยพี่น้องเป็นจะเน่งเสือกเนาะจะกะกะก่อนกะดวงยาวดวงสันมันจะได้บางยมงงั้นจะได้คุดควมถือกันบ่กะบ่ดินจังไดจังไดกับพูดบ่ถือเนาะ

อ่านี่ตัวปู่ป้าตัวปาหั่นกสั่นเพี่น้องย่างกสั่นเหว่าง่ายๆมาเบิ่งนําขาเจ้าเนาะมาเบิ่งในความความละเอียดว่าง่ายๆกมาซองมาเบิ่งนําข้าพี่น้องสั่นเบิ่งตบ่อนบ่อนพนังนี่นะเมื่อยกแม่นอนกับนีพี่น้องแม่เื่อยแม่นอนงนีเด้อนะสั่นเด้อย่างเด้อสั่นเด้อแต่ว่ายังบ่เห็นนําลูกนําลานมาเบิ่งเขาตื่นมาเบิ่งนําสางตื่น อาจจะบงงามอาจจะโบสุภาพฑ์ยังแน่นอนนึงน้องเพราะว่าผู้เฒ่าคือพอกับโบมักใส่เสือมันอย่างย่างยองอนพี่น้องและสร้างกับเป็นหอนกับได้แก้พี่น้องกับตอนนี้บมมีเดสแต่ว่าเอาเอาลักษณะพ้นสตกสินะเนาะกับพักันเลยแทะจะแทะความละเอียดอ่อนก่อนพี่น้องจังขุดได้ขั้นเบาเบาแทกนี่เอาเหตุกับโบเป็นสื่อเนาะสมุดบักกอมันกับมีดไปสีเลยเข้ากับได้ขวัใหญ่นะความดีใจแห้ง เมื่อยอยู่กับตาเดอโอดทุนพี่น้องเพื่อนดีใจแห้งเนาะภูมิใจแห้งจะได้เศร้าจะได้แบบเป็นทีอยู่จะได้มีทีอยู่ล่ะสั้นได้พี่น้องยางก็สั่นแต่ก็ะหันแห้งเราหนูกุลานสีดำสัางก็ะสางเปื่อยทุก นี่ว่าเพิ่นเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อยกับเมื่อยสำเนียสนึงที่น้องขันมาเมื่อยแห้งๆแค่ไหนหันบอกง่ายๆเป็นซิบก็ขคนขุ่มบีบเนาะบีบเส้นแบบว่ามันเมื่อยเป็นน้ำเส้นนะบีบเส้นขันเส้นอ่อนก็เป็นเศร้าเมื่อยกับพวกเขาใจว่าพยาญยังมีน้องซุดแต่ว่าไปหักซาเลยซุดๆแต่อาจาอันเสียงซิดๆก็จะเป็นน้องสายพลุ่งผาเทอะที่เนาะ มีการแทกมันมุงไม่แม็ดนอกเอาไรละเอียดจะเกิดขึ้นก็คือว่าต้องเด้งมือเนาะคันว่าง่ายเด้งมือพระว่าอยากมาอยู่แล้วพี่น้องเอ้บอกเขอย่างไั้นคันว่าเรื่องบอกสร้างกันเลยมุงก็ดีใจสินะจะมีการแทะกันนะอันที่ห้อนพี่ห้อเอ้าวเอาหอนหอนเปิดกับจังแกะเสือเนาะ กานผิดพลาดประกันได้แก่โอ้ดโถดขอให้พอพ่อมแม่พี่น้องเบิร์ดสกูสุสกุนได้พ่อมแม่พี่น้อง ว่าสิส้ำเด็ดเนาะมันโมเมนต์ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะวางดวงเห็ดกระตูหรือว่าเห็ดเพื่อนนี่ก็ได้เ้าก่อนกระตูซะพี่น้องบนทังใหญ่บมื่อไรซ้ำนี่ฮันได้ข้าวว่าไมื่แท้ดินนี่นะพี่น้องก็ยังดีใจเมื่อไรขันนี่ทุกสีบารความดีใจสำเร็จเนาะฟังแต่ว่าพอตูเมื่อยสั้นอยู่ก็ยังหันมากพี่น้องความคุณนภูมิใจนะคุนดีใจนะเนาะกันบอกง่ายๆไปเอานั้นพอทำเกิง่ายขึ้นกัน เขาบอกไปน้องเขาจะเสล่งไปบ่ของสางพี่น้องเลยอันนี้มือหนึ่งของสางมือกลัวของสางเขาวันหนาโมไปตะออกกล้องเขาเขาหยอ,อกกันพี่น้องเขาหยอกกันปลายคูดกับปลายคูดพี่น้องปลายแทกกับปลายแทกเอ้าวยานพี่น้องวิ่งนำกันพอติดเบิ้ง เก่งในเนาะตื้อมาสุดยอดเลยวังขาวคูตนถ้าวว่งวาเขาเสียดคนออกพี่เนาะถ้าววังขาเสียดคนออกเนาะแบบขาหรอบรอบขาคูดหลอออันหักมันะนะคูถ่างใหญ่ใหญ่แล้วก็ตัดแล้วก็โคนนะนะความสามารถคงเล็กหนะอยพนจุกยังไงวะีจุกภเขาภูเขกได้เนาะอ่ะ ชวนะมันอืมแต่กสิทถึงมือตัวเองสิบกสิทมามันจะเต็มรถทั้งหมดเยใชงมือขาดหน่อมาบอกแต่ยานไปตุกแกได้เลยว่ะตุ๊กแก่อมือขาดแล้วโอ้ยลรวอ่ะเสือสับปุ๊กตุ๊กอืมมาหอดฮ่องเลยเหรอมาหดฮ่องกงินดีเลยมาสั่งทั้งทีทั้งนั้นเลยเนาะ ก็ไปให้กับยาปูว่าเพิ่นสิไปส่งบ่มันใกล้เนาะง่ายๆก็ได้ก็คือคงยินบอกเนาะเปี่ยหน่องก็คือนี่เนาะตอนนี้น้องซอยออกไปหนองมากกัมาทางนี้เพิ่อนฆ่าเจ้ากระคุดนะเพี่น้องเนี่ยเพื่อเอาเสาลงเพื่อเฮาเทปูนเนาะจะจะเดือดแน่หน่อยนึงอืมตอนนี้ผู้พูดกับเมื่อยแหงแล้วเนาะ อันมีแต่ภูนีโบมื่อยนอนสบายใจก็คือไรแล้วทกทุกคุมน้องพี่น้องกลับมาทางล่างอีกเป็นเบิ่์ปัวใหญ่ก็กระหันมั่งขนาดได้ครับทางนี้กระซูเป็นสูพี่น้องด้วยครับกเก่งขนาดเบิ่อเขาคุดรอบๆ nha nhỏ đây khâu xuống đi chắc Ngon quá. Long chác pi nông. Long chác ơi tài hết hẵng ให้กินพี่น้องเพี่ป้าเปื่อยเนาะก็จะให้เห็นซันกน็จะซันขนมมาให้กินขนมขาากีก้าปัด <laughs> จ,จักจั๊กเนี่พายนั่นพายนี่ยมันคุดคุมเลือนเนาะอันพายนี้แม่นาบุกกระตอพี่น้องเลยซูส้นขนาดเขาก็<อ>ได้เกงเกงเกงส้มเซย ท่านไหนก็ขุดยังไงอ่ะอ้าวเฮ็ดเบียกให้เบียกเป็นกรรมกาลาบ่เออเป็นอันบมเมนเป็นงอป่าเด้วันนี้มันมาอีกแล้วเ มีจิบๆกันนิดๆน้นๆพี่น้องเยก็คือต๊คคำมานนนกนะเนาะก็คือห้ยกำลังใจข้าเจ้าพี่น้องกำลังใจเด็กๆเน้ <laughs> นๆกำลังใจข้าเจ้าคุ้มพี่น้อนกนงกินไปเถอะน้อยกินไรกูนี่เบ,บียกสิบแล้วมาเดวเบียกสิจัดให้ างกระติกเด้สนิน <c ười> เะเกินล่างกระติกที่จริงอ่ะอันนี้นะมากกระตองมีเนาะเห็ดเขาเห็ดยั่งค่ะนะเขาเอิ่อนมาเติมกำลังก็ทษข้อภัยเดถอะพี่น้องเนี่ยหากว่าผิดพลาดประการใดเนาะก็คือเด็กๆน้อยๆพี่น้องเ <c ười> <c ười> เบียร uh ์ลาาเบียร์คนจริงใจอันนี้ก็จะมัดเด็กอันนี้เป็นน้อห้องตีนตีนเสาเหรอวะก็ต้องมีได้นอนหน่อยหนึ่งผู้จกสอ้งจอกเขียวเห็ดเขียวเห็ดบังเถืาเสียเอาไว้ให้ปิณพี่หน่อยจะคุดเอา แกงแห้งนะมิเตอรผู้แกลงแห้งหามาเห็ดเบียร์เห็ดงานกับพี่น้องเลยเพิ่มเสื้อคนจริงใจคือคนลาวเลยพี่น้องเด้อเบ่งพี่น้องเข้ามาครบแกงกันล้วก็ขึ้นมามวลฟีกแบบอันนี้จางซองจ้างนางปวดหัวล่ะ เราคือแบบตีเบาบ้านอีตีเราตีตีเบาคือบ้านเรากินอ่ะบ้านโจ๋หนึ่งคูดคุ้มหนึ่งเนาะพี่น้องน้องซอยสีลงคุ้มให้เบิ่งหนึ่งหนึอาลูกคุ้มเดาจ้อยดัดการเกือกหนึ่งโอ้โหสองยี่ห้อจอย

ดินดินยังเนืองเนืกะหาคิดผัดประกันได้กะก้ามขอถอดขอภายน้งพ่อผูวเบิร์เด้อก็คือว่าจริงๆอ่ะมันกะต้องมีเด็กๆเล็กหน่อยเนาะเอาเห็ดเวียกเมื่อยนะแต่ว่าต้องเอาพ่อหอมป่าข้อมพี่น้องพ่อลาจ้าหน้าทเขาเห็ดเวียกให้ป่ะเด้วแชวแชลเด้อพี่น้องยอกยอกซื้อเอาไปมาสั่งสิมาเลี้ยงขอได้บาทนี้ จะพะเจ้าเขาด้านนอเวิร์เก่าตานาะ เพ็่มัดเด็กพี่นนองก็คือว่าจังเอาเด็กห้องก่อนเพื่อความเนียนนาเนาะตอนแดงๆพี่นนอกหยก็คือว่าบรรยากาศเนาะเหมือนคน มีแต่ผู้โซ่เคือ,อังดีเนะาะบอคอย,ยสนใจแต่อันอสร้างก็นั่งจอนาอ่านะ <laughs> <laughs> พี่น้องตอนนี้ก็คือสร้างธ<า>ร,<า>ร่นจะเป็นปูนแล้วก็อันเทปตีนเซาก่อนเนาะน,น้องสอยกะมาท่านสวงนี่พี่น้องเลยเดี๋ยวจะคอยเบิกทะเลน็กเดียน้อย ก็ไม้เพิ่งจะเทแบบนี้เทห้องตีนเสาก่อนจังหวะจังหวะเอาเสาลงแหงเบิ่ดเรียบร้อยแล้วก็เอาเสาลงมันนี่ก็จะเทใดเดีดเด็เดใส่อันนี้คือมือใส่เด็กๆถอกเอาเออ ู้พ <'s> ี I mean, <N> ่น้องเออแต่ละขันตอนเก็จะอยากยุ่งอย่างเนี้ยหนึ่งนาะอันนี้ขันว่าเดืองเฮาเว่าเดืองเฮาเพ็ดความละเอียดได้ไม่ได้เฮาตะแก่งตัวนี้ห้องลงเ่าวเดือยเอาความละเอียดยังเกาะส้มปูนเด็กๆน้อยๆพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ขั้นตอนที่มันจะขั้นตอนที่จะลงคุ้มเนาะ ใส่เพลินหิวมาพี่น้องเลยก็ห <c oughs> นามนี่ก็คือขอตอนเขาจะมาก,ก่อนพี่น้องเลยเพราะบาเรื่อนข้าขัางกรเจาะน้มเดี่ยวใหม่ๆเนาะเฮ <c oughs> าก็ได้มาใส่ก่อนเพลินพี่น้องเลยเออคลองดีเฮากระใส่ก่อนเพลินอ่าต่อ,ตอ,อน้ำเ <c oughs> พลินเพลินรอเพลินขายต่อพี่น้องระหว่างโบมีหนาม คือเพิ่นจะสัมแล้วก็สิผักเที่ยงกำลังโดยยาสูพี่น้องเอ้ดรอวรวงซางก็ได้คือเป็นขั้นตอนที่เพิ่นจะสัมเนาะเพิ่นจะเอาลงอีกอคุมซองคุมเนี่ยแหละสัมม่มเดียวแล้ว,ลวก็ผักอนกินเขาวัน นี <c oughs> ่เาะแต่ว่าใส่ตะแกรงเล็กนะใส่ตะแกรงเล็กห้องก่อนนี่พี่น้องใส่ตะแกรงเล็กแบบนี้เลยเดีเยาแหละตะแกรงเล็กห้องตีนเนาะห้องตีนเซาเพื่อความแน่นหน้าพี่น้องอันนี้คือเห็ดเพื่อความแน่นหน้าเนาะแล้วงานนี้หล่อมุนนะ เดี๋ยวงานนี่เป็นบุญนะเสียมันเพี้ยงแล้วเพิ่งจะเอาเด็กลงพี่น้องยังเสาซองเสาทั้งเก่าเสาเนาะยังซองเสาเก่าเสาอะไรทั้งหนาทั้งขางพี่น้องพี่น้องเป็นขั้นตอนที่เมันเอาเด็กลงมาเนี่ย ดีความหมาเทากันตีนเนาะเทากันเพื่อความเนียนหน้านะอันนี้เป็นความคิดเที่ยวอยากได้เองแหละก็อยากใส่ก็ใส่พี่น้องพไพ่วยอยากใส่ก็ได้เนาะทีนี้เขาใส่ป๋าเด็กกับยกตีนเศร้าใส่อืมดีเรียบร้อยพี่น้องคือทาพื้นแห้งแล้วก็ดงตีนเศร้าอันนี้ดงเศร้าจะนอนอยู่ฮะเด็กยังคุมหนึ่งมาเนี่ย ลายขักลายคุ้มเลือคุ้มลวัตัวคุ้เดวกกูโมแม่น่หนอ นี่ก็เปคือซ้คอำคุ้มสุดท้ายที่นนองเก่าคุ้มเนาะ oh đẹp gì không nào nằm đầu đây nằm đã bớt rồi bá nằm bớt là bớt là bá ơ nữa rồi con Bớt thế phần. đi <laughs> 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 nọ, làm mặt nát nát nữa. <laughs> พี่น้องไปคุ้มสุดท้ายด่าจ้าเรียบเรียบร้อยก็คือทาเพิ่นแหงพี่น้องก็ได้ไปเอาเสาลงบ้านนี้เนาะตอนย่อเสาบหดือนเรียบร้อยจ้าเก่าเสาน้องซอยมาท่านแต่ซามซีเสาพี่น้องเบิ่งเนาะก็คือว่าเขาเจ้าเห็ดก่อนนานี้แล้วน้องซอยก็เออข้าเบียกอยู่เพื่อนเนาะก็ได้เห็นท่านเด็ดนี้ให้สร้างคะแนนใบให้สร้างกิน ก็คือลายเก่าเซานี่กับสอร์ตที่องค์ใหญ่พี่น้ององค์แบบองค์เพื่อนเนาะเบาเดาียวองเต่ากระเต่าเพื่อนนะเนะาะทั้งนาทั้งลังบรวมพี่น้องก็คือว่าสําคัญเห็ดตัวนี้ก่อนเนาะนำนี่ก็ได้ใส่น้ำข้าวเจ้าก่อนต่อน้ำข้าวเจ,าาเจา้าข้าวเจ้าวหาต่อเลยพี่น้องต่อเพื่นพอ,อนมัดเจาะใหม่ๆแต่ก็เฮาได้ใส่ก่อนเพิน่นอันนี้ก็คือเป็นกระตูปกระตูป กระตูอันนี้ก็จะเป็นตอนแรกคุณพ่พอก็จะมานอนเผาเครื่องอุปกรณ์นรเนาะจจะไล่ในเพราะว่าสั่งเครื่องมากครบเบอร์เด็ดนนพี่น้องก็คือเพื่อนจะได้มานอนเผากับคุณแม่เมื่อยไปได้ก็ได้มากพี่น้องเลยเบาดึงสัน่นอนอดีโมกดีใจขนาดสั่นเมื่อยก็อมยาตลอดเลยหน,นังลมโทรศัพท์อันนี้เป็นเพื่อนของเพือ่อนประตูก็เพือพ่อนไปนอนเผาเครื่องเพื่อนมอแรกนี่จะในเครื่องมากครบพี่น้อง ตอนนี้ก็คือพักเที่ยงกันนะจ๊ะแกไปกินเขากินหนามันี่พี่น้องตอนนี้ก็คือสําเร็จเรียบร้อยอาขันตอนแรกๆเนาะมาแล้วคันตอนแรกๆที่จะเอาเสาขึ้นพี่น้องคันตอนทีขันบอาง่ายๆก็พอเนาะเป็นละเอียดนิดนึงพี่น้องเป็นละเอียดนิดนึงกับการฟังเสาเพื่อความแนนหน้าเพื่อความปลอดภัยนี่จะนด้สันเมื่อไงเมื่อไนเนาะก็คือว่า เอาเห็ดอ่าให้มันแห่นมันหน้าหน่ะพี่น้องตอนนี้ก็คือสร้างเก็บเครื่องเก็บคลองก็คือรอท้าพื้นแหงพี่น้องรอท้าพื้นแหงเนาะรอท้าพื้นแหงกับตือมือนึงตอนนี้ก็คือผักเพียงจะพักกันไปกินเขาพี่น้องกน้องซอยก็อาจจะต่อเป็นเป็นตอนเป็นตอนก็คือว่ามือนึงบ่อแดงมือนึงบ่อแดงน้องซอยก็เก็บมาประกอบกันเสียหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้คือขั้นตอนที่อ่าตีนเสาเนาะเขาวาเลยเขาเราแดงว่าตีนเสาทาบาบบสุภาพบังามกับกาบขอโทษข้อไพผูเบิงผู้ชมเด้อพี่น้องก็คคืือออวว่่่่าาาาเเเเพินนนนตตีีีก็ ที่ยังเรียบร้อยเบอร์ดาพี่น้องก็คือว่ารอดุ่นต่อไปเด้อพี่น้องรอดุ่นน้องน้องซอยตอนต่อไปนะ้องพี่น้องเนาะพี่น้องก็คือไปต่อกันคลิปใหม่นะ้องพี่น้องนอะนน้องซอยคอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็คือว่าสัมเร็จเสร็จสิ้นเนาะเก่าเซาพี่น้องก็คือว่าอ่าวิธีวันเทากับบ่อดล้วก็ความเน้นน้าก็คือความคงต้องการของพอเนาะเป็นได้ตัดเด็กแต่ยังสร้าง,างกระเฮ็ดไห้กค็คือว่าเอาเลขเลขห,อหอล้องห้องขึ้นตีนเซาอันนั่นเนาะแล้วก็รอท้าพื้นแห่งพี่น้องก็คือว่าตื่มอีกมือหนึ่ มืออื่นพี่น้องมืออื่นเป็นมือย่อเซาแล้วก็เป็นมือทีห้าคู้คนมาซอยเดือกันนะพี่น้องเนาะก็ะะคือว่าติดตามคลิปกัน,น้องซอยตอนต่อไปด้วพี่น้องตอนนี้น้องซอยกับ ดีมุกดีใจแห้งพี่น้องก่อนอื่นกับกาบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนน้องสอยต่างแต่การเดิมท่านเดินทางมาเนาะจนหอดปัจจุบัน,นี้พี่น้องกับขอบใจดีพี่น้องคอยเพิ่นจะเดินกล่าวหนาะดีมุกดีใจดีดีเห็ดไหดุบล้านมีหอยหนิมเนาะมีไหไหประชาชนตานหน่อยๆดำดำ้ามีหอยหนิมพี่น้องเ้ยพอแม่ควมบาดีใจนี่ตื่นตันขนาดพ่อนี่ซุดแต่บาเมื่อยพี่น้องเมยเป็นโรคหัวใจแล้วการขั้นเบาเรื่องเมยเส้นมันตึงเนาะขั้นทบีบเส้นยังกะจะเศร้าเมยน้อยหนึ่งพี่น้อง หักซาก็ะสุดจ้าหักซาพี่น้องเต็มทีด้วยการหักซาจนได้ขายเงินขายสานจนโบเรมีเงินที่จะไปหักซาต่อนะพี่น้องจนมาปัจจุบันที่เพิ่นซอยเห็ดเห็ดกระตูมนี้เนาะบบเอิรนเพื่อนเราพี่น้อ,อ,นนนองบอกว่าล้างใหญ่เอิรนกระตูมเอาเนาะกัความหัน่นความมั่งจนได้เอาผาเอายัางมาม่งสิมานอนเ<ม>ผาเครื่องเพิญหย่านเครื่องเพิ่น เบแล้วเ่าป้องกันไหวดีกว่าแก่พี่น้องเธอจริงิงบ่มีอยังดอกบานเมืองเขาสงบเนาะก็เหาป้องกันไหวดีกว่าแก่ก็คือเป็นในหอบเครื่องห่อป้นนองสีมานอนกันไม่ใหญ่เพิ่นมือแดงเผาเครื่องพี่น้องก็คือว่าล่อให้อ่าเพื่นแหงพื้นแหงกรบเอื่นกระเด้าเศร้ารุ่งกระเสดิเทศทับอีกว่าหนึง่งพี่น้องติดตามกันตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจเบิร์ตสุขูสุคนในไลน์ทีกดไลก์กดแชร์กดติดตามน้องสอยชาแนลให้มาเป็นกำลังใจน้องสอยในเด้อสนับสนุนน้องสอยในเด้อพี่น้องเบิร์ตสุขูสุคนทั้งในเด้อออ่นนนนงงส็ก ลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย